โอเคครับผมทุกคนก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับก็คือคลิปนี้มีสปอนเซอร์จากกลุ่ม Line Rangers กลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยน by admin นะผมทุกคนก็คือกลุ่มนี้นะก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าหาซื้อ ID ก็คือกลุ่มนี้นะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมทุกคนและกลุ่มนี้ก็เหมือนว่าจะมีการแจก ID หรือว่าลั่นอังเปาบ่อยมากเลยนะก็อย่าลืมไปเข้ากันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ top comment ละกันนะครับ โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนก็น่าจะเห็นตัวนี้นะครับผมทุกคนก็เป็นอดัมของ collabo มหาศึกคนชนเทพนะผมทุกคนก็เป็นชายคนแรกของโลกนะก็คือผมเนี่ยต้องเรียกคนคนนี้ว่าพ่อนะผมทุกคนถ้าไม่มีคนคนนี้ก็คงไม่มีพวกเรานะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะผมทุกคนว่าอดัมเนี่ยมีดียังไงบ้างนะผมทุกคนก็บอกก่อนเลยนะว่าตัวที่แข็งแกร่งที่สุดใน collabo นี้น่าจะเป็นอดัมหรือไม่ก็โพเซดอนนะเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูเลยละกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะผมทุกคนไปดูกันที่ skill แรกเลยละกันก็คือยกเลิกภาวะมาต่างศัตรูนะผมทุกคนแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงัก3วินะแล้วก็สร้างความเสียหาย 2,800% ลงในพื้นที่นะผมทุกคน skill มันคล้ายๆกับดัตนะผมทุกคนคล้ายๆกับการฟันดาบเบรกโลกของดัตนะที่ผมย้ำอีกครั้งเลยนะผมทุกคนว่าตัวเนี้ยอาจจะเป็นตัวที่มาทดแทนดัตก็ได้นะผมว่าความสามารถแม่งใกล้เคียงกันมากเลยนะแล้วก็ไปดูกันที่ความสามารถต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนก็คือเพิ่มพลังชีวิต 400% นะผมทุกคนแล้วก็เพิ่มอัตราหลบทักษะอีก 60% แล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่อีก 160% นะผมทุกคนคือผมจะสรุป skill นี้ให้ทุกคนได้ฟังเลยละกันนะก็คือ skill นี้จะทำให้ทีมเราเนี่ยวิ่งไวขึ้นนะผมทุกคนแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเราได้โดนได้ยากขึ้นนะแล้วก็ทำให้ทีมเราเนี่ยอึดขึ้นด้วยนะผมทุกคนแต่ผมไม่รู้นะว่ามัน buff เพื่อนด้วยหรือเปล่านะหรือว่า buff แค่ตัวมันเองนะผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ความสามารถ hyper เลยละกันนะความสามารถ hyper นะผมทุกคนก็คือมีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูชนิดความว่องไวเนี่ยไม่มีผลเมื่อการโจมตีนะผมทุกคนก็โอเคเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ค่าพลังเลยละกันนะค่าพลังตัวนี้เลือด10ล้านโอ้ my god พลังโจมตี1ล้านนะค่อนข้างที่จะสูงทั้งหมดเลยนะผมทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ระยะยืนแล้วก็ skill ต่างๆเลยละกันนะความเร็วการเคลื่อนที่110นะผมทุกคนก็ค่อนข้างที่จะไวพอสมควรนะระยะโจมตี130นะผมทุกคนก็คือยืนไม่ได้ชิดมากนะอาจจะยืนห่างมานิดนึงแต่ก็เป็นตัวยืนที่โอเคมากๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ค่าพลังต่างๆอัตราการใช้ skill 35% นะผมทุกคนโอเคอัตราความแม่นยำทักษะ 20% ต้าน skill 30% นะผมทุกคนโอ้โหก็ถ้าถามว่าตัวนี้ควรใช้ร่างไหน ส่วนตัวเลยนะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวผมเชียร์ hyper เอ้ยไม่ใช่ดิผมเชียร์ ultra นะเดี๋ยวเราลองไปรีวิวดูเลยละกันนะว่าตัวเนี้ยมันมีดียังไงบ้างนะผมทุกคนก็ก่อนอื่นเลยนะก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากนะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยได้รับเติมเงินนะก็คือทางเพจ KORNSUS เนี่ยมีแพ็คให้เลือกมากมายหลายแพ็คเลยนะผมทุกคนก็คือจะทำให้ทางบ้านเนี่ยประหยัดเงินได้หลายบาทเลยนะก็สามารถเลือกเติมได้เลยนะผมทุกคนก็คือเติมก่อนได้เล่นก่อนนะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปทำการรีวิวเลยละกันเดี๋ยวสำหรับใครที่บอกว่าอยากเติมเงินเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ top comment ละกันนะ รอดูเลยละกันว่าจะไหวหรือเปล่านะผมทุกคนด่านแรกที่ผมจะเอาไป test นะผมทุกคนก็ไม่น่าจะต้องเป็นด่าน406แล้วแหละเดี๋ยวเรามาดูเลยละกันนะว่าตัวเนี้ยมันจะจ่าย skill เป็นยังไงแล้วมันจะแบบว่าฟัน stun ดีไหมระยะยืนระยะโจมตีอะไรอย่างงี้ดีไหมนะผมทุกคนอุ้ย โอเคอุ้ยอุ้ยจรวดจรวดจรวดโอเคอุ้ยวิ่งไวอะไวมากเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวรอดู skill ฟันของมันนะ ตัวนี้ เดี๋ยวรอดูเลยละกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะผมทุกคนว่า skill ฟันจะโหดขนาดไหน โอเคตอนนี้ผมยังไม่เห็น skill stun ออกมาเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราต้องรอดูไปเรื่อยๆนะตอนนี้มันเพิ่ง buff skill วิ่งมานะผมทุกคนโอ้ผมมองไม่เห็นนะผมทุกคนว่า skill stun มันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเราต้องไป test ด่านที่แบบว่าบอสอึดกว่านี้นะผมทุกคนอุ้ย โอ้ยมันเป็นตัวที่เล่นเกมรุกได้โหดมากเลยอ่ะเอ้ยมันไวอ่ะผมมีความรู้สึกมันไวนะแต่ว่าตอนเนี้ยเราจะต้องหาดูช็อตที่มัน stun ก่อนนะคือเราต้องหาบอสที่โหดกว่านี้นะผมทุกคนด่านบอสต่อไปที่ผมจะไปทำการ test นะผมทุกคนขอเป็น412ละกันนะคือผมอยากให้ทางบ้านเนี่ยได้เห็นหลายๆช็อต skill นะผมทุกคนว่าตัวมันเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนนะแต่ผมชอบนะผมทุกคนก็คือมันเป็นตัวที่วิ่งเติมไฟดีมากเลยนะเดี๋ยวรอดู ว่า skill stun มันจะดีขนาดไหนนะผมทุกคนเอ้ยมัน bug หรือเปล่านะตอนนี้คือเหมือนว่าตัวมันเพิ่งจะออกมาผมยังไม่เห็นมันฟัน stun เลยนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะผมทุกคนเอ้ยมันไม่ฟัน stun ดิคือบอสแม่งตายเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราต้องรอดูบอสที่แบบว่าอึดกว่านี้นะเอ้ย skill มันเหมือนว่าจะมีการชะงักด้วยนะผมทุกคนแต่ว่าผมยังไม่เห็นมันชะงักตัวไหนเลยนะเดี๋ยวต้องรอดูไปเรื่อยๆนะบางทีแบบว่าเกมอาจจะ bug อยู่ก็ได้นะผมทุกคนโอเคชนะแบบง่ายๆนะผมทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูกันที่ด่าน 422 เลยละกันนะเป็นด่านปราบเซียนนะผมทุกคน Ranger ตัวไหนจะเก่งไม่เก่งเนี่ยคือผมลองเอามา test ที่ด่านเนี้ยคือด่านนี้เป็นด่านที่บอสตีแรงมากๆนะผมทุกคนถ้าตัวไหนที่ยืนได้เนี่ยคือผมบอกเลยว่าน่าจะสุดอยู่นะเดี๋ยวรอดูเลยละกันอุ้ยมันเอ้ยอ๋อ มันชะงักเป็นรูปหมัดนะผมทุกคนผมก็คิดว่ามันจะ stun เป็นแบบว่ารูปมึนงงเหมือนดัตอะไรอย่างงี้นะโอเคอยู่อุ้ย อุ้ยได้เลยนะผมทุกคนแต่ว่าด่านนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าบอสแรงมากนะคิดดูเองละกันอดัมเลือดร้อยอดัมเลือด100 ล้านนะผมทุกคนระยะยืนอุ้ยมันยืนชิดกับไอโบโบเลยนะเฮ้ยระยะยืนมันเหมือนว่ามันอาจจะเป็นพลังแฝงของมันก็ได้นะผมทุกคนแต่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยืนชิดมากเลยนะ เอ้ยไม่แน่ว่ะหรือว่าเป็นเพราะว่ามันเรียกมาที่หลังก็ไม่รู้นะผมทุกคนเดี๋ยวรอดูแล้วกันคือตัวยอมรับเลยว่าอุ้ยตีขึ้นพลาดขึ้นพลาดหมดเลยนะผมทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าเกียร์หรืออาจจะเป็นเพราะว่าบอสด่านมันไม่เก่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็โดนสาปเป็นตัวเล็กเยอะอยู่นะผมทุกคนเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆละกันโอเค โอ้โอ้โอ้อ๋อมัน stun เป็นรูปมาดไอ้กอนก็งงไอ้กอนก็ไปหารูปมึนงงตั้งนานนะโอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะผมอุ้ยได้อยู่เลยมันเป็นตัวที่เกมลุกโหดเลยนะผมทุกคน เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะทำการรีวิวแบบเอาไป PVP ละกันนะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยอยากเห็นว่าเวลาที่มันเล่นกับทีมเนี่ยมันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะผมทุกคนแล้วมันแบบว่าจะ buff เพื่อนร่วมทีมไหมโอ้ skill แอปเปิลของมันอุ้ย เฮ้ยวิบวับอยู่ patch เนี้ยเป็น patch ที่ธาตุไม้จะเก่งมากถึงมากที่สุดเลยนะผมทุกคนเอาง่ายๆคือมันเป็นยุคเฟื่องฟูของธาตุไม้นะผมทุกคนเพราะว่าธาตุไฟเก่งๆแต่ละตัวเนี่ยต้องยอมรับเลยนะว่ามันทำเกมมาทำออกมาน้อยมากแล้วต่อให้เกมทำออกมาเกมแม่งทำธาตุน้ำโคตรเก่งออกมาอีกนะผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นชินจังบอสเคอย่างเงี้ยงับทีเดียววิญญาณธาตุไฟหลุดออกจากร่างเลยนะผมทุกคนก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอทำการ draft Ranger ก่อนเลยละกันนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าทีมน้องแพทมีตัวอะไรบ้างนะก็มีตัวจักรพรรดิดีร็อกนะผมทุกคนมีบาวไฟแล้วก็มีเอ้ยผมเอาตัวนี้ไปละกันบอสเคด้วยผมขอ draft ฮีโร่ก่อนนะเอาไปใส่สัก5ตัวพอนะผมไม่อยากเอามาหน่วงแลกกันนะผมทุกคนหลายคนคิดว่าเฮ้ยต้องใส่ Ranger ให้ครบ10ตัวนะถึงจะเก่งนะถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่มี Ranger เก่งๆครบ10ตัวจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่ตัวเก่งๆเท่าที่มีนะเพราะว่าถ้าเกิดการที่เราใส่ตัวไม่เก่งมาเนี่ยมันจะไปดึงแร่ตัวเก่งๆนะผมทุกคนบางทีแบบว่าเราจะเรียกตัวเก่งได้เนี่ยแต่แร่เราไปเรียกตัวไม่เก่งออกมานะผมทุกคนมันทำให้ทีมเราเนี่ยมีโอกาสแพ้มากเยอะเยอะขึ้นเยอะเลยแหละ เดี๋ยวตีดูเลยแล้วกัน โอเคครับทีมนี้มีนัตสึ คือผมเนี่ยอยากจะลองดูเลยละกันก็คือทีมของน้องเขาเนี่ยลีกไม่สูงเท่าไหร่นะแต่เราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าตอนอดัม PVP เนี่ยมันโดน skill ง่ายไหมมันตัวมันวิบวับไหมมัน buff เพื่อนไหมเฮ้ยผมว่าตัวมันอาจจะ bug ก็ได้นะผมมีความรู้สึกว่าเหมือนว่ามัน buff แค่ตัวมันเองเลยนะเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะ อ๋อมัน buff เพื่อนด้วยเหรอ buff เพื่อนด้วยปะผมมองไม่ชัดนะผมทุกคนbuff เพื่อนด้วยนะ โอเคเลยนะผมทุกคนคือไอคนที่เขียนความสามารถคนที่เขียนความสามารถ ที่ลงในตัวละครนะผมทุกคนน่าจะทำแบบว่าน่าจะทำมา bug นะไม่ใช่ไม่ทำมา bug หรอกคือลืมเขียนไปว่า buff skill หมู่นะผมทุกคน เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆละกันโอเคมันทำให้เพื่อนเราเนี่ยไปเติม teamfight โอ้ทุกคนดูเองนะมันยืนกับนัตสึก็ใช้ได้อยู่นะผมทุกคนมันไม่โดนนัตสึตบอ่ะปกติเนี่ยคือตัวที่เป็นธาตุไม้เนี่ยแล้วไปเจอธาตุไฟธาตุไฟมันต่อยหมัดเดียวก็น่าจะโดนฮุกคอขาดแล้วนะผมทุกคนแต่ว่าตัวนี้ยังพอยืนได้นะหรือว่าเป็นเพราะว่าทีมที่เราเจอเนี่ยเกียร์ไม่แข็งนะเดี๋ยวเราต้องลองดูหลายๆทีมเลยละกันนะผมทุกคนผมจะไม่สรุปให้ทุกคนได้ดูในการ PVP เพียงแค่ครั้งสองครั้งนะ แต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยประเมินด้วยสายตาของตัวเองว่าเฮ้ยมันเก่งไหมตัวมันดีไหมแต่ความเท่เนี่ยผมให้10กะโหลกเลยละกันนะผมทุกคนสำหรับอดัมนะโอเคขึ้นลีกนะผมทุกคน โอเคมีตัวบินเราลีหนีก่อนนะเพราะเราไม่ได้เอาตัวกันบินมานะโทวะเลย ตัวเนี้ย ทีมนี้น่าจะสูสีนะก็เลเวล Legend 42นะผมทุกคน Ranger เก่งๆก็ มีหลายตัวอยู่นะมันไม่ได้เก่งหรอกมันก็เป็น Ranger ที่แบบว่าอยู่ในคลาสเล่นได้นะผมทุกคนเดี๋ยวรอดูเลยแล้วกันอดัมจัดไปลูกโอเคมันพาเพื่อนวิ่งด้วยมันเป็นตัวที่โอเคเลยนะผมทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่าใช้โยมิก็อาจจะมีอาการแบบว่าเอ้ยอยากจะเปลี่ยนใจว่าใช้อดัมดีกว่านะเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมทุกคนว่าตัวมันเนี่ยใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมจะพยายามเรียกอดัมโอ้อดัมเอ้ยโทวะ patch ที่แล้วเก่งมากนะแต่ว่าเจออดัมอุ้ยอดัมยืนนานมากยอมรับเลยว่าอดัมยืนนานนะยืนนานเลยแหละ เดี๋ยวรออู้หู หมัดหูก เมื่อกี้ใช้ได้อยู่ โอเคครับผมทุกคนเมื่อกี้นี้ฝั่งตรงข้ามกระเด็นกระดอนเลยนะเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะดูหรือยังโหแม่งอึดจริงว่ะยอมโอเค แต่โทวะนี่ยอมรับนะมันเป็น Ranger ที่มีพลังแฝงเยอะมากไอ้โทวะเนี่ยคือมันเป็นตัวที่ผมมองว่าตอนนี้ในราคาท้องตลาดเนี่ยมันราคาถูกมากนะแล้วมันเป็น Ranger ที่แบบว่าเล่นได้เก่งคุ้มค่ามากๆกับเงินที่เสียไปมากๆเลยนะก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะซื้อขายไอดีเงี้ยก็แนะนำนะให้มันจะมีกลุ่มของผมอยู่นะก็เป็นกลุ่ม LINE Rangers ของ KORNSUS หรือว่าเป็นเพจของ KORNSUS ก็ได้นะผมทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากหาซื้อรหัสเนี้ยก็ลองทักลองไปเลื่อนดูแชทเพจแล้วไม่ใช่ดิลองไปเลื่อนดูหน้าเพจละกันนะเผื่อเจอไอดีที่ชอบนะนี่ทีมนี้เลยมีเจสสิก้า Necromancer ด้วยแม่งแบบคือเจสสิก้ามันเป็นตัวที่สุดอยู่แล้วหลายๆคนก็คงจะรู้นะRanger มันเก่งนะผมทุกคนทีมนี้เลยเราจะทำให้เรารู้ผลเลยนะผมทุกคนผมจะลอง test PVP 3 เกมนะอันนี้มันพาเพื่อนวิ่งไวด้วยนะผมทุกคน รอดูไปเรื่อยๆละกันว่าจะไหวหรือเปล่าตอนนี้ โอเคมันเป็นตัวอุ้ยมันเติม stun ดีมากเลยผมว่ามัน stun ดีนะอาจจะแบบไม่ลึกเท่าดัตนะผมทุกคนแต่อุ้ย ผมไม่รู้ว่ามันเก่งเหมือนดัตเลยอะ ผมรู้สึกส่วนตัวนะนี่ความรู้สึกส่วนตัวนะ โอ้โทวาแม่งก็เกรียนเกินสลับไปนู่นแล้วโอ้โหอดัมเราตายเลยนะผมทุกคนตอนนี้ โอเคเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆละกันคือสำหรับใครที่ไม่มีดัตอดัมทดแทนได้แล้วในอนาคตอดัมแพงเหมือนดัตด้วย พูดกันตรงๆเลยนะ ผมไม่รู้นะเพราะว่าไอ้เรื่องที่แพงเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะเรื่อง collabo ดังๆนะผมทุกคนมันก็จะมีราคาสูงนะเพราะว่าแบบผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเงี้ยอุ้ยโอ้โหกำเงินมา100,000แต่ถ้า collabo มันหมดรอบไปแล้วมันก็ไม่มีทางเปิดได้นะผมทุกคนเอาปืนไปจ่อหัว GM ยังไม่รู้จะเอาตู้กลับมาให้เปิดเลยหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้นะผมทุกคนมันเติม stun ให้ทีมได้ดีดีเลยแหละคือถ้าตัวนี้ไปยืนคู่โทวะผมบอกเลยเกมบุกดุเดือดมากนะเดี๋ยวรอดูเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างโอ้แต่โทวะนี่ยอมรับเลยตัวมันพลังแฝงดีมากอ่ะ เฮ้ย จูดี้มันโหดมากเลยมันยืนนานอ่ะมันเจอกับธาตุไม้ที่ตีมัน damage 3 เท่าแต่ว่ามันยืนได้ทุกคนคิดแค่นี้ละกันนะเอ้ยแม่งตัวมันพลังแฝงจะเยอะไปไหนนะ Ranger ของเราไม่ได้มีน้อยเลยนะผมทุกคนมีเยอะมากเลยนะเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆละกัน โอเค โอ้ผมชอบมันนะโอ้โหแม่งเท่มากเลยอ่ะโอเคเลยนะผมทุกคนสำหรับตัวอดัมนะโอ้ได้แล้ว Hunter ขึ้นแล้วฝั่งตรงข้ามสงสัยใส่เกียร์ดีนะยอมรับเลยโทวะเขาต้องเกียร์ดีจริงๆนะ ไม่งั้นไม่ยืนอึดขนาดนี้นะผมทุกคนสังเกตดูเอาเองแล้วกันผมพกตัว damage มา3ตัวแต่ว่ากดโทวะลงยากมากนะต้องยอมรับเลยนะผมทุกคนว่าอดัมเนี่ยถ้าเต็ม10ผมให้9นะผมมีความรู้สึกว่าตัวมันไม่ได้เป็นตัวที่เห็นแก่ตัวมันเป็นตัวที่สามารถพาเพื่อนแบบเล่นได้ด้วยแล้วผมสังเกตเห็นว่า Ranger ในทีมเนี่ยที่ได้ buff ของมันเนี่ยอึดเลยแหละอึดขึ้นเยอะเลยนะผมทุกคนแล้วก็วิ่งไวด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่คิดเห็นยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยละกันนะผมทุกคน